สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI SPACEWAGON นะครับ 2.4 MIVIC เกียร์ออโต้ ปี 2006 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ ปรับราคาลงมา ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ก็ออกรถจบอยู่ที่ 3,000 บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 4,400 ครับ 5 ปีหรือว่า 60 งวด รถสวยบริบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ สีสันก็สวยงามรอบคันเลยครับ สีสันสวยงามรอบคันครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ สวยเลยครับ เป็นรถ7ที่นั่งขนาดกลางนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย บอดี้เดิมๆครับ ภายในก็กว้างขวางนะครับ เบาะ7ที่นั่ง เบาะเป็นเบาะหนังครับ แอร์แบ็กคู่ระบบเบรก ABS วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะครับ เบาะก็สภาพสวยเลยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกลายงานะครับ แผงประตูสวยๆ กระจกไฟฟ้า พับมองข้างไฟฟ้า เปิดปิดใช้งานได้ปกติครับ เบาะคนนั่งแถว2ก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ มีที่วางแก้วนะครับ แถว3 เบาะแถว2แถว3พับได้นะครับ ขนข้าวขนของได้สะดวกสบาย เครื่องเกียร์ก็ปกติเลยครับ ข้างหน้าเดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ ห้องเครื่องเดิมๆ เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่นะครับ เขตประเวศ กรุงเทพครับ